สวัสดีครับ นักศึกษาแพทย์ปฏิมานจันรักษ์นะครับ จะมาสาธิตการคลอดติดไหล่นะครับ การคลอดติดไหล่คือการคลอดไหล่หน้าลำบาก การคลอดหัวห่างจากการคลอดไหล่นานกว่า หนึ่ง นาที หรือการมี turtle sign หรือก็คือการมีการหดกลับเข้าไปของหัวเด็กนะครับ ติดอยู่กับ perineum นะครับ การคลอดครั้งแรกเมื่อมาถึงนะครับก็เห็นให้ทำการช่วยคลอดอีกครั้งนะครับ โดยให้คุณแม่เบ่งแรงๆ และผู้ช่วยและแพทย์ทำการช่วยคลอดนะครับ คุณแม่ช่วยเบ่งแรงๆหนึ่งครั้งนะครับอืดถ้ามีการคลอดติดไหล่นะครับ หลักการก็คือ help ครับ H call for help ช่วยเรียกวิสัญญีกุมารแพทย์ พยาบาล แล้วก็แพทย์สูติแพทย์ผู้อาวุโสด้วยครับ หลังจากนั้น E ครับ E คือการ empty bladder ครับ การ empty bladder นะครับ เพื่อลดการขัดขวางของของช่องทางการคลอดครับ E อีกตัวนะครับก็คือ episiotomy ครับทำการเปิด episiotomy ให้กว้างขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการเปิดช่องทางการคลอดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้มาดูที่ที่ตัวเด็กนะครับทำการ suction นะครับ และดูดสิ่งสกปรกเอ่อสิ่งแปลกปลอมออกจากบริเวณปากและจมูกนะครับ หลังจากนั้น L ครับทำท่า leg back หรือ McRobert maneuver นะครับ โดยการ flex hip flex knee ให้หน้าขาติดของแม่นะครับ ติดกับตัวแม่ เพื่อให้sacrum เนี่ยเป็นแนวดิ่งทำให้คลอดได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยวิธีนี้นะครับ ให้ผู้ช่วยนะครับ เป็นคนช่วยดันเข่าขึ้นไปทางด้านบนหัวนะครับ และกดลงข้างล่างนะครับ หากไม่มีผู้ช่วยเนี่ยให้คุณแม่นะครับ ใช้มือนะครับ ยกเอ่อบริเวณขาต้นขาของตัวเองขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป P ครับทำ suprapubic pressure ครับ ให้ผู้ช่วยนะครับ ช่วยกดบริเวณ suprapubic pressure โดยกดลงในแนวดิ่งนะครับ เมื่อกดแล้วผู้ทำคลอดนะครับ ช่วยคลอดอีกครั้งครับคุณแม่เบ่งนะครับอือกลุ่มกันมาไม่เป็นเรื่องนะครับ เมื่อมีการกด suprapubic pressure และทำคลอดและยังไม่ออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือทำท่า Rubin one ครับ Rubin one คือการกด point ให้ suprapubic pressure เนี่ยกดบริเวณให้ไหล่ของเด็กนะครับ เอ่อ abduct ไปทางด้านหน้านะครับ ผู้ช่วยทำท่า Rubin one ด้วยครับอืดถ้ายังไม่ออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือทำท่า Wood เอ่อ Rubin two นะครับ โดยการใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางนะครับ ใส่ไปทางด้าน posterior ของเอ่อด้านหลังของไหล่หน้านะครับ และทำการกดไหล่ลงนะครับ หลังจากนั้นช่วยคลอดครับอืดถ้ายังไม่ออกนะครับ ให้ทำท่า Wood Corkscrew Maneuver นะครับ โดยมือที่ทำท่า Rubin two เนี่ยอยู่ในลักษณะเดิมนะครับ และใส่นิ้วชี้และนิ้วกลางไปทางด้านหน้าของไหล่หลังนะครับ จากนั้นหมุนครับ ให้เพื่อให้ไหล่หลุดออกมาจาก pubic symphysis นะครับ และทำการช่วยคลอดครับอืดถ้ายังไม่ออกนะครับทำท่า reverse Wood corkscrew โดยการเคลื่อนมือนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงตามแนวดิ่งนะครับ เป็นการสลับโดยให้มือขวานะครับ เอออยู่มือที่อยู่ทางไหล่หน้านะครับ อยู่ทางด้านหน้า และไหล่หลังเนี่ยใช้มือดันทางด้านหลังครับ จากนั้นหมุนนะครับ และทำการช่วยคลอดครับอืดถ้ายังไม่ออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยใช้ท่า Gaskin Maneuver ครับ หรือท่า Ortho Position โดยการให้คุณแม่นะครับคุกเข่านะครับ และใช้มือค้ำบริเวณพื้นไว้นะครับ ท่านี้จะมีลักษณะเหมือนท่าสุนัขนะครับ ทีนี้ไหล่หลังจะกลายมาเป็นไหล่หน้านะครับ และทำการคลอดนะครับอืดในท่านี้นะครับ การคลอดไหล่จะทำได้ง่ายขึ้น เนื่องจากบริเวณทางด้านหลังเนี่ยจะไม่มีกระดูกมาขัดขวางการคลอด เหมือนกับบริเวณ pubic symphysis ในที่ไหล่หน้านะครับ เมื่อคลอดไหล่หลังได้แล้วนะครับทำการคลอดไหล่หน้า ใช้มือล็อกศีรษะของเด็กไว้ครับ จากนั้นทำการคลอดปกติครับทำ interlock position ทำ interlock ที่ขาของเด็กนะครับ จับเด็กวางบนตัวแม่ครับ หลังจากนั้นเด็กที่มีการคลอดติดไหล่นะครับ ต้องเช็ค หนึ่ง brachial plexus injury ครับ ดูว่ามีการกำมือหรือแบมือนะครับ ดู Erb's palsy สอง fracture clavicle นะครับ ดูว่ามีการหักของกระดูก clavicle หรือเปล่า สาม ดูภาวะ hypoxia ครับ ใช้ suction ดูดนะครับ และกระตุ้นให้เด็กร้องนะครับ สี่ ดูว่าเด็กมีภาวะเสียชีวิตหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นมาดูที่แม่นะครับ ดูภาวะ laceration ของช่องทางคลอดนะครับ ดูบริเวณการตกเลือด ดูการตกเลือดของคุณแม่ของแม่นะครับ โดยการให้ยากระตุ้นการหดตัวของมดเลือดของมดลูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาดูว่าเอ่อแผลของแม่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ถ้ามีการแชร์ก็ทำการเย็บเพื่อแก้ไขนะครับ ต่อไปนะครับ